สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคอยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน ยานก็เอานะครับนะคลิปของอิสระนะที่ผมตัดมาก็เอาไปเล่นอีกนะครับ เรื่องนางรำนะครับ เรื่องนางรำที่งานองค์ปู่นะครับ ยาน นะ ยานไม่รู้อะไรยานก็อย่าเอาไปเล่นเลอะเทอะนะครับ เรื่องนางรำเนี่ย นะครับ มากล่าวหาว่าป้าแปลงผักเนี่ยนะครับนะ อ่า รับปากอะไรอิสระไว้ นะครับ แล้วก็นั่นเขาไม่ได้มีปัญหาหรอกเขาแค่คุยเขาคุยกันแล้ว แต่มึงก็เอาไปบิด หาว่าป้าแปลงผักเนี่ยนะครับนะ ไม่รับผิดชอบเรื่องนางรำ สำหรับรับปากอิสระเอาไว้ นะครับ แล้ว ประกาศไปถึง เอฟ ซี เลยนะครับ ประกาศไปถึง เอฟ ซี แม่แม่แม่ทุกคนเลยนะว่า ใครสนใจนะครับ ที่อยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพนางรำติดต่อไปที่อิสระเลย นะครับ ติดต่อไปที่อิสระเลยครับนะ ใครอยากเป็นเจ้าภาพนางรำนะครับนะ คือ อีนี่หาทุกประเด็นหาทุกช็อต นะ เอามาเป็นคอนเทนต์ ในช่องของตัวเอง นะครับ เอฟ ซี เพราะนั้น อีบุรันเนี่ยนะครับ เป็นตัว ที่สร้างประเด็น หาตีนอยู่เรื่อยไป คือคนอ่ะ มันไม่รู้อะไรใช่ป่ะ มันก็พูดเรื่อยเปื่อย นะครับ คนอ่ะ มันไม่รู้อะไรมันก็พูดเรื่อยเปื่อย รู้พูดไปเรื่อยเปื่อย ไม่ได้สนใจ อะไรนะครับนะ เออ คือเขาเนี่ยนะ เขาคุยกันแล้ว เรื่องนางรำเนี่ย นะ เอออิสระบอกไอ้ป้าเนี่ยเอาสามร้อย ป้าบอกว่าป้าจะจะหาช่วยสองร้อยคน แต่ป้าเอออิสระเนี่ยเขาก็ไลน์ไปบอกป้าว่าเออสามร้อยได้ไหมแต่ป้าแกก็ไม่ตอบความผิดแต่มันไม่ผิดที่ใครหรอกมันผิดที่ยาเนี่ยเอาไปเล่น แต่ป้าเออ นะครับไม่ผิดที่ใครหรอกผิดที่ยาเนี่ยเอาไปเล่น เข้าใจป่ะ อืม เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมถึงบอก เอฟ ซี แม่แม่ไงว่า ใครอยากเป็นเจ้าภาพอ่ะเป็นไปเลย ครับ ได้บุญนะครับถวายนางรำให้กับองค์ปู่นี่ได้บุญนะ นะครับใครที่เป็นเจ้าภาพนางรำให้กับงานองค์ปู่เนี่ย พวกคุณได้บุญกันเลยนะครับเพราะฉะนั้น ท่านใดอยากจะเป็นเจ้าภาพนางรำหรืออยากจะเป็นเจ้าภาพอะไร ก็สามารถติดต่อไปได้ที่อิสระนะครับหรือใครที่จะเดินทาง นะครับกลับไปคณะทัวร์อิสระก็สามารถติดต่อไปได้เลยนะครับนะ อิสระเขาก็มาพูดเล่นในสไตล์ของเขาเรื่องนางรำน่ะนะครับคือแกก็มาพูดเออ ในสไตล์ของอิสระไม่มีอะไรหรอกครับนะแต่อียางก็จะมาบิดนะว่าอิสระกับป้าเนี่ยนะครับนะ ขัดกันเรื่องเรื่องนางรำนะครับเขาไม่ได้ขัดกันเรื่องนางรำหรอกเข้าใจปะ เออ นะครับยานี่ก็ส้นตีนไม่รู้สี่รู้ห้ารู้หกรู้เจ็ดรู้แปด อะไรเลยมั่วไปเรื่อยเปื่อยเรื่อยเปื่อย เอามาเล่นเลอะเทอะไปเลยเรื่องนางรำนะครับทุกท่านนะ มึงเอาเวลาของมึงเนี่ยไปตอบเรื่องสระผมแดงเถอะยังไง นะเรื่องเกงในยังไงเรื่องกางเกงในเขาต้มมงต้มมัดยังไง ตอบสิ เออแล้วเรื่องเรื่องฟ้องเนี่ยฟ้องยังไง นะไอ้ลูกเขยมึงเนี่ยฟ้องเนี่ย ฟ้องมึงช่วยจอนเนี่ยมึงตอบได้ไหมมึงตอบกูมาแค่ กับมึงตอบร้อยเอ็ด แล้วก็ตอบไม่ชาละวันได้ไหมตอบไม่ได้ ตอบหน่อยสิมันไม่ตอบล่ะ จริงป่ะ อืมมันไม่ตอบล่ะ ตอบหน่อยสิ นะครับ อืม นะครับฝากไว้ให้คิดด้วยนะครับ ทำไมไม่ตอบล่ะตอบไปที่เรื่องนางลงนางรำอ่ะ ไอ้เรื่อง สระผมแดงเรื่องเงินเนี่ยไหนว่าสองแสนไง ไหนว่าสองแสนไง ฮะ ตัดผมมาหล่อเลยปะ ร้านนี้ตัดดีเนี่ย นะ เออไหนว่า ไหนว่านั่นไง แล้วสองแสนไง ยานตอบอะไรไม่ได้เลย ไม่ต้องไปเสือกเรื่องนางรำของอิสระเขาหรอก นะครับใครอยากเป็นเจ้าภาพนางรำติดต่อที่อิสระนะฟรี ถวายนางรำนะครับนะถวายนางรำให้กับองค์ปู่ เนี่ยได้บุญแน่ๆไม่ต้องห่วง นะ ได้บุญแน่ๆ เออ นะครับใครอยากจะเป็นเจ้าภาพนะ นางรุ่งเจ้าภาพนางรำนะครับติดต่อเลยนะครับนะเออ นะครับ บุหลาน บุหลาน เอาเวลาไปตอบเพื่อไหมกางเกงในเนี่ย ยังไง เสื้อร้อยตัวอีก เคยตอบได้ไหมล่ะเสื้อร้อยตัวเนี่ย แต่กางเกงในนี่ยังไง อบุหลาน เออ ฝากไว้ให้คิด พิจารณา อะไรที่เบาได้ก็เบานะ อืม ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องนางรำเขาหรอก ใช่ปะอืม เรื่องเรื่องนางรำไม่ต้องไปยุ่งเขาหรอกนะ เอาเรื่องเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย นะ เอาเรื่องเนี่ยพี่เมลอนเนี่ยยังไง สรุปดิ เอาไงกับเรื่องพี่เมลอนเนี่ยเอายังไง ตอบกูหน่อยดิ ฮะ เมลอนเมลอนเมลอนเลย สิครับนะเอ็มแม่ท่านใดนะครับที่อยากจะสนใจนะครับที่จะเป็นเจ้าภาพนะครับนะ อ่านางรำนะครับ อยากจะเป็นเจ้าภาพนางรำก็นะครับติดต่อได้เลยนะ เจ้าภาพนางรำครับใครที่อยากจะเป็นเจ้าภาพนางรำนะครับติดต่อได้เลยนะครับนะกับที่อิสระนะครับนะ อิสระ อิสระพลังมดนะครับทุกท่าน เออ นะครับ ติดต่อได้เลยครับอิสระพลังมดนะครับนางรำนะครับยังขาดอยู่อีกนะครับสามร้อยนะครับโอ้โหแล้วก็เวลาเร่งด่วนด้วยตายแล้วแม่แม่ ไปเลยครับติดต่อหาอิสระเลยครับนะ ใครอยากจะเป็นเจ้าภาพนะครับพลังนะครับนะ นางรำให้กับองค์งานองค์ปู่ในวันที่เอ่อ วันที่สิบ ธันวาคมครับก็สามารถร่วมเป็นเจ้าภาพได้ติดต่อได้ที่นะครับนะ อิสระพลังมดหรือท่านใดที่อยากจะร่วมเดินทาง นะครับ ไปกับอิสระ กับสายการทัวร์สายการ สายการบิน นะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับนะที่อิสระได้เลยนะครับไปที่หน้าช่องนะครับมันจะมีเบอร์โทร นะครับไปครับใครอยากจะร่วมบุญนะครับนะนางรำนะครับติดต่อผมมาได้ครับหรือติดต่อผมผมแจ้งอิสระให้ เอฟ ซี ผมก็สามารถติดต่อมาหาผมได้ นะครับนะใครที่จะเป็นเจ้าภาพนางรำหรือว่าจะเป็นเจ้าภาพอะไรก็แล้วแต่ ครับติดติดต่อมาหาผมได้ครับนะแต่ผมก็จะเป็น เป็นสื่อให้ นะเป็นสื่อกลางให้ที่จะประสานงานไปหาอิสระนะครับ นะหรือติดต่อไปหาแอดมินได้เลยครับหรือง่ายๆเอ้ยติดต่อหาอิสระสิอิสระรับสามร้อยนี่ ใช่ป่ะ เออต้องติดต่อหาอิสระดิ นะครับ เพราะว่าอิสระนี่เขา อ่า รับภารกิจนี้อยู่ นะครับรับภารกิจนี้อยู่ก็ ฝากทุกคนนะครับนะ เอ่อไปเป็นเจ้าภาพกัน คนละคนสองคนสามคนนะครับนะหรือคนละพันก็ได้พันไม่รู้ได้ผมไม่รู้ว่าหัวเท่าไหร่ผมยังไม่คุยอิสระเลยอิสระให้ผมมาทำภารกิจผมยังไม่ได้ไปเลยเนี่ย อืม นะครับ เพราะฉะนั้นสิครับเรื่องนางรำก็อย่าไปสนใจอะไรมากมายกับยานตลาดไทยอีนี่มันเลอะเทอะ นะครับ อีนี่มันเลอะเทอะ นะเปื้อเปื้อน ครับนะโอเคครับ